คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณนดากทมนะครับ สั่งกันมาทั้งหมด 3 ชิ้นทดสอบก่อนจัดส่งนะครับ เบอร์ 1สีน้ำเงินครับผม ผ่านนะครับ เบอร์ 2สีเขียวนะครับ โอเคผ่านครับ ต่อไปชมการทดสอบสามขามินิเทรนเนอร์นะครับ เลขการทดสอบ E224 ครับ ชมคลิปการทดสอบกันเลยครับ 224 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ สินค้าทั้ง 3 ชิ้นทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับหมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อยเดี๋ยวทางร้านจะส่งให้ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
เป็นบูมเมอแรง